สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดติช่า ร่ายยาวถึงผู้มีอำนาจเรียกได้ว่างานนี้ดูเหมือนว่านักแสดงนางแบบสาวสวยอย่างติช่า กันติชาทนไม่ไหวได้ออกมาโพสต์ข้อความยาวเหยียดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในเมืองไทยเราโดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าสวัสดีค่ะทุกคนมันก็สักพักแล้วที่ช่าโพสต์ข้อความยาวๆแบบนี้หรืออาจจะเป็นครั้งแรกก็ว่าได้แม้แต่การเขียนตอนนี้ก็ยังรู้สึกประหม่าแต่มันเป็นสิ่งที่ค้างคาใจและอัดอั้นมาเป็นเวลานานแล้วที่ช่าออกมาโพสต์ในวันนี้เพราะช่าอยากพูดเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองไทยตอนนี้ไม่ใช่ในฐานะศิลปินอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าดาราแต่ในฐานะประชาชนคนหนึ่งช่าเข้าใจดีว่ามันอาจจะช้าไปมากและยังไงก็จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์กับการที่เพิ่งออกมาโพสต์ในครั้งนี้ที่ช่าเงียบไปนานเพราะตอนนั้นติช่าไม่มีความเข้าใจอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากและไม่อยากออกมาพูดในเรื่องที่เรายังไม่มั่นใจว่ารู้ดีพอหรือยังที่ผ่านมาช่าถูกวิจารณ์อย่างหนักทำให้ช่าทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะรับมือยังไงจนช่าเองก็สูญเสียความมั่นใจทำให้ไม่สามารถพูดสิ่งที่ควรพูดออกมาได้ทำไมต้องพูดตอนนี้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้แย่มากๆแย่จนทนไม่ไหวแล้วที่ผ่านมาได้ร่วมงานกับองค์กรหนึ่งและได้เจอกับคนมากมายที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิดทุกครั้งที่เข้าไปให้ถุงยังชีพก็มีโอกาสได้พูดคุยและฟังประสบการณ์ของพวกเขาตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุพวกเขาน่าสงสารจริงๆไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาตอนที่นำอาหารไปแจกจ่ายได้เจอกับคุณยายที่อยู่คนเดียวในบ้านคุณยายยกมือไหว้พร้อมกับน้ำตาและพูดว่าขอบคุณมากและขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณยายขยับตัวลำบากช่วงล่างและต้องการผ้าอ้อมสำหรับผู้สูงอายุเพราะไปห้องน้ำแต่ละครั้งมันยากลำบากและอีกหลายบ้านในชุมชนที่เมื่อคนหนึ่งติดเชื้อก็ต้องกักตัวกันทั้งบ้านมันลำบากมากสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำไหนจะผู้ที่มีโรคประจำตัวและคนที่ไม่มีแม้แต่อะไรจะกินเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ชายิ่งรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างหากเรายังมีกำลังเราก็ยังอยากจะช่วยการทำแคมเปญสิบเก้าบาทเท่ากับหนึ่งมื้อโดยการนำอาหารไปส่งให้ชุมชนหาเตียงให้ผู้ป่วยโควิดนำสิ่งของไปให้เด็กและผู้ป่วยที่โรงพยาบาลรวมถึงคนงานก่อสร้างทำให้ชาได้เห็นกับตาตนเองและเรียนรู้มากขึ้นขณะที่คุณกำลังอ่านข้อความอยู่ทีมของเราก็เข้าไปช่วยชุมชนทุกวันแต่ก็ต้องยอมรับว่าการช่วยเหลือเหล่านี้มันไม่เพียงพอแต่ทุกคนก็ทำด้วยความเต็มที่และเต็มใจปัญหาจริงๆมันอยู่ที่การจัดการกับสถานการณ์ตอนนี้เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราอยากลุกขึ้นมาพูดถึงแม้ว่ามันอาจจะเสี่ยงต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่ตอนนี้ความอัดอั้นในใจมีมากกว่าความกลัวที่เคยมีมาตอนนี้ความเป็นอยู่ของประชาชนมันแย่มากหลายคนต้องเข้ามาช่วยเหลือกันเองเพราะการจัดการที่ไม่ดีของคนที่มีอำนาจไม่มีการควบคุมที่ดีเพิ่มขึ้นทุกวันคนป่วยที่ต้องการเตียงไหนจะคนที่ไม่ได้รับการเยียวยาเช่นธุรกิจที่โดนปิดไป คนที่ถูกออกจากงานโดยไม่มีเงินเก็บและอีกหลายคนที่ไม่สามารถหาที่รักษาได้ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านหรือแย่กว่านั้นถูกกักตัวในแคมป์พวกเขาจะอยู่อย่างไรในความย่ำแย่แบบนี้ทุกวันนี้มีคนโพสต์ขอความช่วยเหลือเยอะแยะแม่บางคนขอเงินไปซื้อนมให้ลูกกินเพราะเขาไม่เหลืออะไรจะสู้ต่อไปแล้วช้าใจสลายไปเลยมันหดหู่เหลือเกินหวังว่าคนที่มีอำนาจจะมีความรับผิดชอบอย่างจริงจังเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของประชาชนเข้าใจว่าสถานการณ์โควิดไม่มีใครคาดคิดและอยากให้เกิดขึ้นแต่นี่ผ่านมาสองปีแล้วหวังจริงๆว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นในวิกฤตแบบนี้ทำให้เห็นว่าผู้คนพร้อมช่วยเหลือกันและกันตั้งแต่คนด่านหน้าจนถึงประชาชนธรรมดาที่ร่วมด้วยช่วยกันเท่าที่สามารถทำได้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งในนั้นความพยายามของคุณมันไม่เสียเปล่ามีหลายคนที่รู้สึกขอบคุณและดีใจกับสิ่งที่คุณทำการร่วมมือของแต่ละคนสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ไม่สำคัญว่าจะมากหรือน้อยการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงคือณเวลาที่คุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนอะไรสักอย่างให้ดีขึ้นต่อจากนี้ให้เห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สามารถคอมเมนต์หรือแชร์ข้อมูลกันได้นะคะขอไม่หยาบคายนะคะส่วนตัวชาเองก็จะทำหน้าที่ของตนเองต่อไปชาจะใช้เสียงของตนเองให้มากขึ้นกับสิ่งที่เราเห็นควรและเข้าใจค่ะสุดท้ายนี้สำหรับคนที่คอย support และใจดีกับชามาตลอดชาอยากจะบอกว่าขอบคุณมากมันมีความหมายมากจริงๆดูแลตัวเองนะคะติช่าขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ